พอดีได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็ แฟนก็บอกเหมือนกันว่าจริงๆน้ำมันงาเนี่ยมันมีประโยชน์มากเพราะมันมีไขมันไม่อิ่มตัวเยอะ แล้วก็ ดูไอ้ YouTube ช่องที่มันเป็น Chinese Chef นะเขาก็แนะนำว่าน้ำมันงาเนี่ยเขาใช้ปรุงอาหารกันเยอะมากที่นู่นรสชาติก็ดีด้วยแล้วก็ทำให้อาหารเนี่ยกลมกล่อมและที่สำคัญที่สุดก็มีประโยชน์ ผมก็เลยไปลองดูเอาเนี่ยครับน้ำมันงาจาก น้ำมันงาสกัดเย็นบริสุทธิ์เลยนะครับมาประมาณ หนึ่งกิโลเนี่ยครับ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับประมาณหนึ่งกิโลครึ่งทันทีครับหนึ่งกิโลครึ่งมา ก็มาเอามาทำแบบนี้เลยฮะ เขาบอกว่าให้อุ่นให้ร้อนๆนะฮะตั้งไว้ร้อนๆก็ไฟอย่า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 แรงมากแล้วให้มันสีมันค่อยๆเข้มขึ้นพอสีมันเข้มขึ้นก็แปลว่าความหอมของงาเนี่ยมันจะออกมามากขึ้นซึ่งตอนนี้ผมก็ได้กลิ่นละนะครับความหอมมันมากขึ้น นี่ใช้ ในเชิงของน้ำมันงาสกัดเย็นเข้มข้นเลยนะครับถ้ารสชาติมันออกมา ดีก็น่าก็น่าจะโอเค แต่เมื่อเช้านี้ผมลองเอาเอาทอดไข่ดาวดูก็เรียกว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ดูความใสของของเขานะครับผมว่า เดี๋ยวตอนนี้จะเริ่มเห็นนะฮะน้ำมันขยับตัวขึ้นตัวแล้ว นะครับแต่คงไม่ได้ทำให้มันเดือดนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเอาให้แค่มันหอมขึ้นแล้วก็ ยังคงรักษาประโยชน์เอาไว้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่าคงจะเน้นที่ตัวรสชาติที่เขาในใน YouTube ก็บอกนะครับรสชาติจะดีขึ้นมาก นะครับก็เดี๋ยวคงจะปล่อยให้เขาเย็นตัวลงแล้วถึงจะค่อยใส่ภาชนะบรรจุ ปิดสนิทนะครับ ก็ ไม่อยากทิ้งไว้เฉยๆอยากให้มีฝาครอบกันแมลงกันฝุ่นอะไรไว้ด้วยนะครับน่าจะต้องทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงให้มันเย็นก่อน คูลดาวน์จริงๆก่อนนะครับ ก็คง เอามา ทำเป็นน้ำสลัดทำเป็นปรุงอาหารอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆทำได้ผลยังไงจะบอกเลยกันนะครับ